ทำอะไร
เอ้ยไอ้น้ำ
เดี๋ยวนี้ทำอะไร เอาอะไรเอาอะไร เดี๋ยวก้อนเดี๋ยวก้อนมันไม่มีที่ตั้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะนั่งได้
เออแบบเดียว
เดี๋ยวประมาณนี้ใช่ไหม
ใจเย็น
เออแบบเดียวเออแบบเดียว
เออแป๊บเดียวไอ้น้ำไม่ชอบพูดนะ
เหมือนเหมือนว่าเหมือนว่าเหมือนจะจะเอาอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่กล้าบอกอะว่าจะเอาอะไรอะนิ่งๆก่อนเออแบบเดียว
เออแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
เดี๋ยวมันบน
เดี๋ยวบนเหรอ กลัวปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมึงกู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 ว่าว่าว่ามึงมึงมึง
พี่พี่ไทยส่งอะไรไปยัง
ครับ ส่งไปแล้วจ้ะ
ที่พี่บอกอะ
ได้ดู ทำไมได้
กุ้ง
อะไร
กูว่ามึงมึงมึง
แช่น้ำปลาไก่ ส่งไปแล้ว
นู่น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 
ได้ดูมันหิว
หึ
ได้ดูมันหิวหิว
พี่พี่บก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 
เออหิวเดี๋ยวนี้หิวแล้วเริ่มกลับมาหิวอีกแล้วนะ
นะ
พี่ช่วยบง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 
แม้สารอาหารมันน้อยไง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะถ้ามีคูปองใช้คูปองนะครับถ้าไม่มีก็ กดในราคาที่แบบ flash sale ได้เลยตอนเนี้ย
เฮ้ยลอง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 
จากราคาปกติสองร้อยเก้าสิบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย้ครับเย้ครับขอบคุณครับวันนี้ สวัสดีครับแม่ครับเบอร์ครับเบอร์ครับผม
นี่ขอดื่มน้ำเปล่าของนุ่น
มีขอดื่มด้วย
น้ำพี่ติ๊ก
ขอดื่มพูดว่าขอดื่มพูดเลย
น้ำพี่ติ๊กพี่ติ๊ก พี่ติ๊กโอเคอันนี้ของนุ่น
เฮ้ยทาเซรั่มมาก็
พี่ลองส่ง
อะไรวะ
ไม่น่านะ
ยอดไปใต้สุดเลยเพื่อนเอาแค่นี้มา อันนั้นยอดไปใต้สุดเลย
โอเคตีเอาสั่งเข้าไปยัง
ตั้งเหรอพี่ ตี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 ทาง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 เท้าไป
<laughs> ร้อยห้าสิบหก
สวัสดีครับฟังระบบถูกด้วยนะครับวันนี้วันที่ห้าครับ
กดได้นะทุกคนหนูจะปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะครับ ใครที่อยากดูราคาเด้อใครที่อยากดูราคา
เมื่อคืนตรงที่เรานั่งอ่ะ พี่ลืมเก็บพัดลมเห็นบ้างปะ
พัดลมของใคร
พัดลมเติ้ล
เอาลงมือถือเหรอ
ไม่เห็น
ตรงที่หนูนั่งเมื่อคืน
เออไม่เห็นเลย
เออพี่ลืมเก็บ
อ้าว
นึกว่าเอายาใส่รถมาบ้าง
แล้วสรุปไม่ไม่ได้เห็นเลยพี่ผมก็เดินกลับตัวเปล่าเลย
ต่างคนต่างกลับเลย
ตามกลับเลยทุกคนแยกย้ายเลย
ซอลล่าซอลลาซอลลาซอนเค้กหมดแล้วแม่สุมาเหมาโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่สุใช่วันนี้แม่สุแวะไปหายี่หวามา วันนี้แม่สุแวะไปหายี่หวามา ขอบคุณนะคะขอบคุณนะขอบคุณที่เข้าไปแบบ หนุนๆเดี๋ยวเจอกัน วันนี้เป็นเป็นกลุ่มปิดนะนี่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกลุ่มปิดนะ
ใช่ครับ
กลุ่มปิดทำไมยังดูดำดง
สวัสดีครับอุ้ยขอบคุณครับ ไปทำอะไรมา
ซอลลาซอลลาซอลลาเฮ้ย
จะมาเอาน้ำไปดื่ม
เฮ้ย
ฝากกดลงด้วยนะครับทุกคน
พี่หนูคะ อันนี้มีอยู่ในไหนอะใช่ไหมอะ
ไม่มีเลย ไม่ได้ใช้
โอ้โห ไปล่ะโรบิน
ฮะ
แล้วทำไมโอ้ไม่ได้ดีว่ะ เออ เอ้า ไม่มีว่ะ
หิวหิวหิวอยากกิน อยากกิน
ไอ้น้ำเป็นไรอ่ะ
ชื่นใจวะ ไปแล้ว
One two
นั่งกันน้องสี่น้องเจ็ด
two two
นี่ฮะ บอกว่านั่งกับรถ ติด
one two
คนแม่มา
check two
นะ
one two two
ไอ้ขา
คุณแม่มาอย่าซัดแท้
สวัสดีครับทุกคน
Check one two two
ทุกคนหนูจะปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะ
one two check two two
คนเบาๆก่อนแม่มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยาก ยากเหรอ
ใครถาม
ก็คือเป็นคนมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า check check two
ยาก ว่าขออาย โดนได้ ยัง
one two check check
อะไรแม่มันเพิ่งจะกี่ทุ่มเองน่ะ
ไม่เกินสี่ทุ่มนะ
เจอกันนะเจอ
จริงๆแล้วหนูฟ้องได้เลยนะถ้า
หนึ่งสอง
นั้น
เออเอา
สามสี่
เวลาเนี่ย
ดิเอาดิเอาดิ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเช็คโอเคครับ
ไม่เกินสี่ทุ่มนะบอกก่อน
ทุกคน
อะไรต้องแม่ห้าทุ่มเขาเลทให้เดี๋ยวนี้
อย่าอย่าอย่าไป
เขาไม่ได้ไอ้นี่
โดนโดนเน้มเรียกไม่รู้ไม่ปลุกไม่ตื่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเช็ค
สันปลุกแล้ววันนี้
one two
เสียโอกาสมากหนูโหยไอ้ห้าคนนั้นรอดห้า
กด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กดไปลุกนั่งเลย
เสียโอกาสพูดไปเดี๋ยว
มันเป็นอะไร เสียโอกาสมันหาโอกาสไม่ได้แล้ว
ใช่ผมกะฝืนแล้วแบบว่า
เราไปดูเชื่อป่ะมันมันละมุนมากเลยพี่ๆเขาแบบ
ไม่ผมผมฝืนแล้วนะแบบไม่นอนอ่ะบอกว่าถ้าแปดโมงก็สวยเลยแต่สิบโมงปุ๊บเริ่มนั่งปักปักแล้วเพิ่หลับไปเลย น็อกไปเลยอ่ะ
คุณรอ
สั่นบอก
แม่แต่งตัวสีอะไรไป
ให้
เงิน
สีน้ำเงินสี่พันห้าเกือบห้าพันไลค์อ่ะ บอกบอกนะ
หนูบอกว่าทำไมวันนี้ใส่ชุดเก่าบอกเดี๋ยวเจอชุดพรุ่งนี้ใส่ชุดนี้ก่อนนะ
เดี๋ยว พรุ่งนี้มันมีคนเยอะ พรุ่งนี้เอาชุดใหม่ใส่พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้ไอ้นี่นี่ว่ะ
พรุ่งนี้คืออะไร
ชมรมลพบุรี
ชมรมไง
อ๋อ
คนดูเยอะ อย่าให้เกินสี่ทุ่มครึ่ง
ทำไมเล่นน่ะเหรอ
เล่นลิเกอะ
เฮ้ยเอาตังค์ให้กูเนี่ย
เมื่อกี้ยังเที่ยงคืนอยู่เลยอะไร
อะไรมึงทำไมมึงไม่ให้เที่ยงคืนเมื่อคืนน่ะ
เที่ยวให้ไม่ได้ก็ได้
ถ้า
เมื่อเมื่อไรไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ก็ได้
อะไรเนาะไม่เอามามั่ว
ไม่ได้ได้ ไม่ได้ไม่ได้
พอให้ตังค์ก็ตุกติกไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยต้องชื่อว่าชื่อตุกติก
ไม่ได้เจอเจมนะเจมจริงจริง
งั้นรู้ว่านุ่นนั่นแหละ
เออเออเออแหละ
จัดการด้วย
นั่นก็ได้
หนูอีกแล้ว
นี่ก็ตุกติกเหมือนกันเนี่ยพอเลย
นี่นี่ก็ติดเหมือนกันเนี่ยพอเลย
นี่เป็นอะไรกันตุกติกกับตุกติกเหรอ
เอาไปไปติ๊ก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 อ่ะ
มันยังไม่ถึง
เหี้ย
เนี่ย
อุ้ยทีนี้แหละ โดน
มึงอยากอายคนไหมลูก
ไม่อยากอายคนไหม เป็น
อยากอายคนไหม
อยากไปไหม
ถ่ายตาสีเดียวนะลืมตาให้แม่ดูดิ
ตา ตาตีมา
เหมือนแม่
ไม่เหมือนหรอกกูไม่ได้ตีกันนะมึงนะไม่เหมือนเลย
เหมือนเหมือนเหมือน มันจะเหมือนใครล่ะ
เหี้ย
ดี เสียงโคตรมัน ชอบว่ะ เพลิดเพลิน แม่งมึงไม่ของจริงเถียงคำต่อคำเลย
แม่พูดตั้งไว้ต้องพูด
เออ
เฮ้ย
มาอีกแล้ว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 
มาในคอมเมดี้มาให้นั่งไหนเนี่ยให้ออกมานั่งในนี้ด้วยดิ
ต้องให้เขา
มันจะนั่งยังไงเหรอแม่
แล้วให้ออกไปนั่งตรงไหนอ่ะ
มันไม่มีที่นั่งหรอกตรงเนี้ย
เฮ้ย
ดีครับ
ให้มานั่งนั่นแหละข้างแนทเนี่ยเดี๋ยวแนทมา
คน
ไม่ใช่มันไม่มีจริงๆแม่เวลานั้นแล้วรางวงรางวัลเข้ามา
นั่งข้างนี้ แล้วจะให้เขาไปนั่งตรงไหนอ่ะ
ข้างในนั่นไง
ข้างแม่
เพราะว่ามันไม่มีจริงๆมันแคบแล้วคนแต่งตัวยังไม่เข้ามานะเนี่ย
โอ้แต่งตัวไม่ต้องเข้า
อ้าวแล้วใครแต่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่พูดตอนกูหันหน้าอย่าพูดตอนกูหันหลัง
ไม่รู้เมื่อกี้รับตาโย
ทุกคนในนี้ขำกันหมดแล้ว ใช่หนูอะ หนูเถียงแม่ทุกคน พูดตามแม่ไม่ได้เถียงแม่หรอกแต่พูดตามแม่ เมื่อรักของเราต้องจบใช่ปะ ใช่เพลงนี้ปะ เฮ้ยขอน้ำให้หน่อย
กวนประสาทเขาเลย หายเร็วๆดิ โอ้
ทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูเอาไปชุบน้ำก่อน
ข้าวมาอดกินอีก พอแบบเร็วๆเลยอ่ะ เฮ้ยของใครอ่ะ
ของของพี่น้
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไอ้บิวครับมา
ำพี่น้ำพี่น้ำไอ้นี่ได้เหรอข้าวผัดเหรอ ข้าวผัดเหรอ
สวัสดีครับ ทุกคน
วางไหนอ่ะนะเอ้ยรับก่อนหน่อยดิ
ของหนูด้วยนะเดี๋ยวให้เด็กรับ
เดี๋ยวนะพี่เอาวางไว้นี่ได้ บ้านป่า เธอก็ไม่มาสักที แจกกันทุกปี ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอานี้ลงไอ้น้ำเอานี้ลง
ช่วยเราประคุณด้วยนะครับ
เอามานี่มา เอามานี่มา เดี๋ยวพี่ไลฟ์สดอันนี้เสร็จแล้วก็ค่อยเอา แคบ
อันนี้ข้าวผัด
โอ้ขอบคุณครับ
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดหนูข้าวผัดพี่น้ำข้าวผัด
น้องเชนน้องตี
พี่เชน น้องน้องตีผัดกะเพรา
ตีกินอะไร
จะให้มาพร้อมกันกับ ข้าวผัด
เต็ม